ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมบาสเกมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็บาสเกมเมอร์จะพาทุกคนมาดู สูตรใหม่ยุทธใหม่ของกับผมนั่นเองนะจ๊ะคอนโดใครที่แบบว่าสายสล็อตอย่าพลาดสูตรนี้เลยเด็ดขาดนะครับ สูตรนี้บอกให้ตรงๆเลยจะมาแนะนำคร่าวๆเลยด้วยกันนะใครที่ว่าไม่รู้จักสูตรนี้นะครับสายสล็อตทุกท่าน สูตรนี้เอาง่ายๆเลยนะใครที่แบบว่าเข้าเกมแบบว่าเล่นสล็อตไปแล้วไม่รู้ว่าเกมไหนแตกดีเกมไหนมาช่วงเวลา bonus time อะไรเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเกมไหนแตกไม่แตกมาดูสูตรนี้ได้เลยครับผมนะ สูตรนี้ถ้าเปอร์เซ็นต์การแตกมันน้อยมันจะขึ้นขีดแดงๆแบบนี้ถ้ามันไม่แตกถ้าเล่นแล้วมันไม่แตกมันจะขึ้นขีดแดงแบบนี้ ถ้าเกมไหนมันแตกดีอ่ะมันมาช่วงเวลา bonus time อ่ะมันจะขึ้นขีดเขียวๆแบบนี้แต่ถ้ามันขึ้นขีดสีฟ้าแบบนี้ก็คือแบบว่ายังไงอ่ะ เปอร์เซ็นต์การแตกมันไม่ เอาง่ายๆคือแตกห้าแตกสี่สิบไม่แตกเอ้ยแตกไม่แตกสี่สิบแตกหกสิบอะไรประมาณนี้อันนี้คือถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้คือห้าสิบห้าสิบ เออเอาง่ายแบบนี้แหละ หาเกมเล่นเลยละกันคนดู เยสคนดูเกมมาจองหนึ่งเฮ้ยทุยไม่ใช่มาจองหนึ่ง เกมหมูนำโชคคนดูหมูนำโชคเออเปอร์เซ็นต์การแตก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยว่ะคนดูมาขอเล่นหน่อยละกันนะครับ หืมทุนหกร้อยกว่า ทุนหกก็ต้องไป bet หกดิครับ bet หกหลายนอกสิบหมุนยาวยาว เปอร์เซ็นต์การแตก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับรออะไรล่ะครับแตกดีแน่นอนไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนเรียบร้อยฟรีจะเป็นเข้าหรือเปล่า ฟรีเข้าไหม ไม่เข้าอ่ะไม่เข้าไม่เป็นไรคูณสองไป ผมบอกให้นะ ใครที่แบบว่าสนใจอยากได้สูตรนี้ไปลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์ครับผมนะสมัครฟรีฝากเท่าไหร่ก็ได้รับสูตรนี้ไปเลยฟรีครับผม สมัครเสร็จแล้วทักแชทหาแอดมินได้เลยครับ อือคูณสี่ไปสองบาท คูณห้าต่อหน้าค่ายโอ้โหห้าสิบสอง มาแล้วฟรีจะเป็นมึงจะเข้าหรือเปล่าลงก็ไม่ลงแม่งลีลาอยู่ได้เดี๋ยวสอยตูดแม่งเลยนี่ เออมาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทสเกตุยนะโมตา เออ มา ดูทรงว่ามันมาแน่นอนอ่ะมันไม่ยอมหนีเลยว่ะ ไม่มาเฉยเลยว่ะคนโดน เงินรางวัลเมกาสองร้อยหกสิบสองบาทว่าซ่านเห็นไหมเปอร์เซ็นต์การแตก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เอาเลี้ยงจากน้ำหมุนแรกก็จัดซะแล้วเด้ ใครที่แบบว่าสนใจอยากตรงอยากแตกเป็นผมก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมพี่ชาย ไปต่อยาวๆเลยครับผม free spin แม่งเล่นตุดชิบหายคนดู มาก็ไม่มาเล่นอยู่ได้อะ เออ มาเด้คูณสองไปมาพายสามสิบหกบาท คูณสามต่อไปยี่สิบแปด คูณสี่ต่อสิบสองบาทเอาไม่ใช่ยี่สิบสี่บาท คูณห้าไปแนวแนวไปเลยเก้าสิบ รับรองครับผมเงินรองก้อนโตดอกนี้อย่างสวยครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะคุณดูโอ้ย มาน้อยแต่มานะจ๊ะ เบ็ดน้อยโทษทีครับผม เออ อุ้ย ว้าว Amazing เอ้ย เรียบร้อยจะมาหรือเปล่าโอ้โหเพชร คูณสี่ไปหกร้อยสี่สิบแปดเอ้ย เฮ้ย นะโมครับผมครับค่ะโอ้โห เงินรอง super mega เก้าร้อยยี่สิบแปดบาทวันเจี๊ยบครับผมนะพี่ชายนะ ไปต่อยาวยาวเลยจ้าห้าหมุนสุดท้ายว่าไงครับดาดี ดาดีครับผมมาแล้วครับผมคูณสองไปโอ้โหยี่สิบแปดมาครับผมนะใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นตามก็ลองเปิดใจไปเล่นมาตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับสมัครเสร็จแล้วทักแชทหาแอดมินได้เลยครับผม ขั้น ไม่มีขั้นต่ำฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะฝากหนึ่งบาทสองบาทก็ได้ครับผมนะจ๊ะพี่ชาย เดี๋ยวใส่พี่ชายจะเล่นจะตามกันเลยนะครับผมโอ้โห คูณห้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบเรียบร้อย free spin ดูทรงมันจะมาหรือเปล่า <coughs> ไม่เป็นไรฟรีไม่เข้าอ่ะโอ้โหสิบแปดโอ้โหคูณตั้งเยอะจ่ายตั้งน้อยว่ะ มาเดี๋ยวคูณเจ็ดไปยี่สิบห้าบาท โอ้โหดอกนี้เห็นแล้วเมกาแล้วกันโอ้โหไม่ใช่เอ้ยใช่ว่ะ เงินรางวัลเมกาสองร้อยสิบหกบาทมาซ่าน มาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ